ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ ที่3ของเดือนสิงหาคมซึ่งตรงกับขึ้น9ค่ำเดือน9ปีมะเส็งสำหรับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวัน สำหรับท่านใดที่จะไปสมัครสอบอะไร ในช่วงของวันนี้จะมีโชคมีลาภท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตจะได้เป็นเจ้าคนนายคน เพราะว่าเป็นวันดีสำหรับท่านและก็สำหรับทุกๆคนในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีอย่างมากๆทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่3ของเดือนสิงหาคม วันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรจะทำอะไรก็จะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภการหางานทำ ก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น การที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้หรือว่าประจำวันที่3สิงหาคมซึ่งเป็นวันดี ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ท่านล้างหน้าแปรงฟันหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงหยิบจับอะไร ก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่าน ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงาน จะไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดายเงินทองนั้นก็จะหาง่ายท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆจะมีทั้งรายจ่ายบ้างก็เล็กน้อยแต่รายรับท่านจะมากกว่า ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินท่านจะมีความสะดวกมีความ ที่เรียกว่ามีใช้มีสอยไม่มีการขาดมือท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมได้อยู่เสมอ ในเรื่องของคนรักคนใกล้วันนี้ก็เอาอกเอาใจทำอะไรก็ให้การปรึกษาหารือได้ ในเรื่องของการงานก็ช่วยเหลือกันดีมีคำปรึกษาหารือได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมา <coughs> เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆอันนี้ท่านจะต้องใช้ความคิดและ ใช้สมองจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ถึงจะมีการ ผ่านไปได้ด้วยดีเรียกว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่บกพร่องท่านจะมีโชคมีลาภ ต่อไปก็จะได้ดิบได้ดี ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนั้น ถือว่าไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินท่านมีอยู่แล้ว ในช่วงนี้ท่านอยากได้อะไรท่านก็จะได้ ดังใจที่ท่านต้องการ ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีนี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ในเรื่องของสีที่ดี สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะต้องใช้ความคิดและต้องใช้สมองในเรื่องของการทำงาน งานที่ท่านทำนั้นถ้าผ่านไปได้ก็จะมีโชคมีลาภ ท่านจะเป็นคนที่ร่ำรวยและจะเป็นคนที่มั่งมี อยู่ไปท่านก็จะมีโชคมีลาภอีกมากมายในวันข้างหน้าเรียกว่าในเรื่องของการงานดี การเงินก็ดีในช่วงนี้ถือว่าจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆคนรักก็ดีแต่ระวังในช่วงของตอน เย็นๆอาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยในช่วงของ วันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ในเรื่องของสีที่ดี สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งอกตั้งใจ เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานของท่านวันนี้ท่านจะต้อง มีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านใช้ความคิดที่ดีท่านจะมีเงินมีทองในวันข้างหน้าด้วย ในเรื่องของการเงินการทองหาไม่ยากในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธ จะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรักวันนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ เนื้อคู่ของท่านนั้นก็จะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงและจะมีความสุขถ้าหากว่าอยู่ด้วยกัน ก็จะมีความผาสุกตลอดไป นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมา <coughs> เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า วันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ควรติดเนื้อติดตัว ติดตนนั่นก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้ มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ท่านจะ เหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในวันนี้ ในเรื่องของการเงินก็ดีท่านจะมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายซึ่งเป็นเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ <coughs> ในเรื่องของความรักความใคร่ ในวันนี้ก็ถือว่าต้องระมัดระวัง <coughs> ในเรื่องของคำพูดคำจา ในช่วงของวันนี้อาจจะมีการพูดจาอะไรผิดพลั้งหรือว่าพลาดพลั้งได้ในช่วงของวันนี้ให้ท่านระมัดระวังและอย่าใจร้อนเป็นอันขาด ความรักของท่านก็จะยั่งยืนและถาวรต่อไป นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของสีที่ดี สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชควันนี้ถือว่าดีให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมาก ท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาง่ายทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรก็ไม่มีใครรังเกียจจะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาท่านเป็นกอบเป็นกำในช่วงของวันนี้ คนรักคนใกล้วันนี้ระวังช่วงเย็น อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีการโต้เถียงและจะมีการทะเลาะเกิดขึ้นได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภอีกด้วยในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ การเสี่ยงดวงวันนี้ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานก็อีกเช่นเดียวกันท่านจะต้องวุ่นวายเหน็ดเหนื่อยทำอะไรก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านต้องคิดอีกในช่วงของวันนี้ถือว่าในเรื่องของการงานก็ไปได้ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยวันนี้จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะมีการกระทบกระทั่งเกี่ยวกับในเรื่องของการพูดการจา ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของ การพูดการจาในช่วงของวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในวันนี้ฟังกันแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันจงมีโชคดี นึกคิดอะไรท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืน กันทุกคนในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดี